นี่นะคะ แม่พันธุ์แลนร้อยลาวค่ะ พร้อมปล่อยนะคะ เป็นสัตว์ถึงรอบแล้วนะคะทุกคน น้ำหนัก 90 บวกจ้า มีว่างอยู่สองตัวนะคะ พิกัดตำบลแนงมุดนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ยังว่างอยู่นะ มาเอาได้เลย ใครสนใจนะคะทุกคน แลนร้อยนะคะ แม่พันธุ์แลนร้อย ยังไงคะ ยังไงคะ เพิ่งอาบน้ำให้นะคะทุกคน ทรงสวยนะคะ ทรงสวย แม่พันธุ์แลนร้อย รับรองลูกดกนะคะทุกคน เลี้ยงลูกดี ลูกดก แม่พันธุ์สวยๆ พิกัดตำบลแนงมุด จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มาได้เลยนะคะ ใครต้องการ เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ดูทรวดทรงองค์เอวนะคะ